เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยิน <laughs> มันมันติดตรงนี้ตลอดเลยวะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ King Xtreme นะครับผม อยู่กับ ผม Xtreme เช่นเคย ครับผมและนี่ครับคือกล่องที่ผมเคยบอกไปนะครับผม ซึ่งผมแบบสนใจมากเลยนะ อืมจากใจเลยวันนี้เราก็จะมาเปิดกันสักสิบกล่องนะครับ จัดไปเลยครับ <coughs> แค่นี้พอครับ อืม มันเป็นทริคของผมนะครับ เป็นไรไม่รู้มันต้องทำนี้ก่อนครับไม่งั้นมัน รู้สึกแปลกครับ นี่ครับ การ์ดนี้ผมประกอบไปด้วยหลายอย่างนะครับผมซึ่งผมคิดว่าเอ้ย เนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับผม แต่ผมคิดว่า บวก สองพันสิบเอ็ดบวกห้านี่คงไม่ออกหรอกครับ สำหรับผมนะผมคิดว่านะมันคงไม่ออกหรอก ถ้าอย่างดีเลยออกเนี่ยไอเนี่ยแพ็คนักเตะเลือกสิบคน เออสิบชื่อเนี่ย ผมคิดว่ามันจะออกนะครับผม แต่นอกนั้นก็ น่าจะออกนะเออตั้งสิบใบ มันมีกี่อันเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันมีสิบอันมาเรียถ้าออกมาอย่างละอันนี่ก็ก็หาดีนะครับผมผมว่า ครับเรามาเริ่มกันเลยครับเปิดทีเดียวให้หมดไปเลย ฮึมน่านท็อปสองร้อย สองพันสิบเอ็ดนะครับผม ฮึมท็อปสามร้อยศูนย์แปดก็ตามคาดมันต้องออกอย่างนี้อยู่แล้ว ที่นี่คือสิ่งที่ GM ได้ตั้งเอาไว้นะครับผม อืม เดี๋ยวสามร้อยออกรัวๆเลยวะไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 หยุดก่อน <laughs> สามร้อยไม่งออกเรียงกันสี่อันเลยครับห้าอัน เดี๋ยวเดี๋ยวลองออกเข้าใหม่ดิ มันมันมันไม่ใช่แล้วครับเปิดทีละใบดีกว่า ฮึมสามร้อย เนี่ยที่มึงตั้งคุยเนี่ยมึงออกมาแต่สามร้อยเนี่ย โอ้ โอ้ย สองใบนะขอทับร้อยเลยเถอะ ไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่มีแต่สามร้อยมีความคุ้มเลยเอาจริงๆ เชี่ย มีดีสุดก็ สองร้อยใบเดียวครับตรงนั้นก็ สัมมานะ <laughs> สัมมานะครับผม โอ้ มันก็เป็นสิ่งที่ GM ได้ตั้งเอาไว้นะครับผมผมก็เข้าใจอยู่ อืมก็เนี่ย เป็นนักเตะทั้งหมดนะครับเหมือนที่ผมเปิดมา แต่แม่ง มันน่าเกลียดครับ <laughs> ไม่มีแบบท็อปร้อยเลย อะไรอย่างงี้นะผม ซึ่งแม่งโคตรน่าเกลียด อืมเหลือสามพัน สามพันเจ็ดครับซื้ออะไรดี กล่องเงินนะ เอ้ยกล่องทอง เออผมว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะ เหลือแคปประมาณ ห้าพันเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ผมขอนี่อีกไว้อีกกล่องแล้วกันนะครับผม เฮ้ยหรือเอากล่องไอเบนี่อีก ไม่เอาดีกว่าผมว่าไม่คุ้ม <laughs> ผมว่าไม่คุ้มครับ โอ้โหจะเอาดีวะ มันเหลืออีกมันเหลือเศษครับเหลืออะไรนักเตะครับกูตาร้อนมาแล้ว เอาที่ไอเดียเหลือสามพันครับ <coughs> สามพันเอาส้นตีนเลยดี เอ่ออันนี้ อันนี้ผมกลัวแม่งจะออกแมตช์รีบอร์ดเนี่ยครับ เพราะฉะนั้น อันนี้แบตรีบอร์ดไม่มีนะครับต่ำสุดก็เจ็ดหมื่น ซึ่งผมคิดว่ามันจะออกอันนี้ <laughs> มันคงไม่ออกหรอกนะนักเตะมาเอานี้กันนะ กูตาลอยกูอยากกูอยากได้นักเตะครับ มาเข้าไปสุดท้ายกดอย่างรวดเร็วครับ กดรัวแล้ว นี่อะไรเนี่ย ต้มหน้ามาครับผมแหม ไม่ต่างครับ <laughs> แค่นี้ก็ลงตัวพอดีครับ สามร้อย แล้วก็สิบเอ็ดสามร้อยกับสิบเอ็ดสองร้อยนะผมแล้วนี้ก็ศูนย์แปดสามร้อยสิบเอ็ดสองร้อยอะไรเงี้ยเออ ก็โอเคครับเข้ากันดีนะครับผม ครับ อ้าวเฮียแหละ ผมทำอะไรไม่รู้ครับ ผมชอบทำเงียบ <laughs> สองพัน สิบเอ็ดนี่นักเตะดีๆมันเยอะมาเปิดนี่ก่อนดีกว่า ครับดีสุดก็ศูนย์แปดนะเซจิโอรามอสนะผม แต่ว่านักเตะแพงๆศูนย์แปดผมว่ามันก็เยอะนะ อืม ถ้าได้รูนี่มานี่กูหวดเลยเอาจริงๆอ่า ถ้ารูนี่มานี่หวดครับ ศูนย์แปดผมก็มีแค่รูนี่ตัวเดียวนะ กับเนี่ย เออแค่สองตัวเนี่ย มีแค่เนี้ย ไป นี่ครับอย่าไปซีเรียสกับมันใบแรกก็ฮึมโจฮาร์ด ฮึมกาซิยาร์ด ใบท้าย โอ้ เชี่ย สองใบแรกนี่คือคือนะครับใบสองนี่คือเกือบเกือบจะล้านอยู่แล้วก็ไม่ให้กูซะ นะครับผม ต่อกันด้วยท็อป สามร้อยสองพันสิบเอ็ด ซึ่งก็ไม่ต้องสืบนะเพราะมัน อีปลา เสียงเสียงหลานครับ ถ้าได้ยินก็ขออภัยด้วยครับผม อีบลา ซึ่งโรนัลโดนี่ ผมได้มา ผมก็ขายนะครับ นะครับเมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับผม ผมเลยเมื่อกี้ไม่ได้เปิดนะครับ เราจะมาดูกันดีกว่า ครับมาเริ่มกันเลยครับ สลาตันอิบรานะครับผมอยากได้นะครับ ได้มานี่แบบ ของจริงครับ ทุกอย่างเคลียร์ครับไม่เจ๊งแต่ว่าไม่ออกหรอก นะ ตอนนี้แบบก็เปิดมาตั้งห้าหกใบนะครับยังไม่มีแสงเลย เนี่ยเลขตัวละหมื่นเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ โอ้โหบีย่า อืม ทำไงจะออกครับ มีคนบอกว่าให้กดค้างไว้แบบ จนกว่าไอเนี่ยเมาส์มันจะหายนะผมผมก็จะลองดู หนักกว่าเดิมไหมครับ เนี่ยครับอะไรมาสุกิ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเรา เราออกเข้าใหม่ดีกว่า มาครับ ตอนนี้แบบเราจะรีบเข้ารีบกดนะครับ เฮ้ย สัตว์ ลูกจะกดออกทำไมครับ ยืดมาแล้วครับผมมีแสง yes สามร้อยมีแสงคุ้ม มีแสงตัวเดียวเลยครับ เฮ้ย ผมเติมไปทั้งหมดสามร้อยบาทนะผม มีแบบมีแสงมาตัวหนึ่งนั่นคือ ตัวที่เท่าไหร่วะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้านะผมตัวที่สิบห้าออกนะครับผม เราเราจะใช้สูตรนี้กันนะครับผม เฮ้ยรีบกดแล้วรีบกดอ้าวเหี้ยออก เราเราจะรีบกดนะครับผม ผ่านปืนซี่ตัด แม่งเลย เราจะรีบกดอย่างรวดเร็วนะครับผม ฮึม เรามาดูนะครับว่าเราได้ตัวอะไรบ้าง แป๊บนึงครับจอพับ ครับไปดูเลยครับ เฮ้ย เกิดมานี่ยังไม่เคยเจ๊งขนาดนี้นะครับผมจะบอก จะบอกเอาไว้นะผมเกิดมาผมยังไม่เคยเจ๊งขนาดนี้เลย แป๊บหนึ่งนะครับผม ครับ เมื่อกี้ที่เราเปิดนี่คือ สองพันสิบเอ็ด นะครับซึ่งแอคลี่ยังไม่เกี่ยวครับไม่ไปนับมันนะครับผม เดี๋ยวผมจะดูผมเออวันนี้เราได้มาเท่าไหร่นะครับผม เอ่อ คาซิยะตัวละห้า ห้าแสน เอา ขอไปครับจอพับ มันเป็นไรวะ ครับผม เมื่อกี้มันมันเป็นอะไรไม่รู้จอมพับ โอเคครับ คาซิยะตัวห้าแสนแปดนะครับผม แล้วก็ ฮะ บีย่านะครับผมเอ้ยชาบี้ <laughs> บีย่า ชาบี้นะผมตัวละสอง อ้าว หมวยดีวะ สอง สองล้านหกหมื่นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ผมผมเริ่มงงละ ผมจะตีคาซิยะไปหกนะครับผม แล้วก็เอ่อ บวกชาบี้ไปตัวละ สอง เอ็ม บวก สอง เอ็ม นะผม แล้วก็ บวกไอเนี่ย โจร โจรโจรเลียนาถุย เฮ้ยมันชื่ออะไรวะ ลิลิไอนะลิไอนาเอาช่างแม่งเถอะครับ เอานั้นบวกเข้าไปครับ <laughs> บวกกับ สาม ผมจะตีไปสามแสนแล้วกันนะครับผม ได้มาประมาณล้านสามนะผมหักภาษีขายเรียบร้อยแล้วนะครับผมเสร็จสับ อืม เจ๊งครับ <laughs> เจ๊งแบบไม่ต้องสืบครับ โอเคครับงั้นขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ